วันเกิด สอง ปีแล้วนะฮะที่วันเกิด คือไม่ได้ไม่ได้พบเจอเพื่อนไม่ได้จัดฉลองอะไรยิ่งใหญ่ก็อยู่กับครอบครัวครับ
โดน
อืมเรียบ
ครับ
เซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างพี่ปู
ง่าย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไม่มีเลยนะ
ไม่มี
หลังๆเนี่ยเซอร์ไพรส์ไม่มีแล้วนอกจากพอโควิดมาเซอร์ไพรส์นี่ทุกอย่างหายหมดเลย
มีอวยพรอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆก็ก็ให้เขามีความสุขในทุกวันนะคะจริงๆก็มีความสุขมาห้าสิบเอ็ดปีแล้ว <laughs>
เออ
มีของขวัญไหมของขวัญพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีทำอาหารให้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆเรียบง่ายมากๆปีนี้ค่ะ
ได้ไปทำบุญบ้างไหม
ไปครับไปวัดอะไรนะวัดหัวคูไปซื้อ
มีไปปล่อยปลาค่ะ
ปลาหน้าเขียงอะไรครับแล้วก็ไปปล่อยกัน
แต่พี่ปูดูแลตัวเองดีมากๆอยู่แล้วสุขภาพ
ครับ
เป๊ะปัง
คือตอนหลังเนี่ยมันเอ่อปกติผมเข้ายิมใช่ไหมฮะพอสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้ไปยิมเลยก็เลยจัดอุปกรณ์เข้าบ้านหมดเลยทุกอย่างแล้วก็เล่นอยู่ที่บ้าน
ก็ยังฟิตอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับก็ยัง
หลายคนมีแบบมีเพจออกมาแซวให้ปูแบบดูโอป้า <laughs> เห็นนะเห็นนะเออ
<laughs> โอป้านี่ส่วนใหญ่นี่เขาจัดมาอุปกรณ์ คือออกไปทำผมข้างนอกก็ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พอทำมาแล้วเนี่ยพอผมดำมันขึ้นปั๊บนี่ก็ต้องจัดอุปกรณ์มาทำละมาทำให้ก็กลายเป็นเหมือนแต่งเอ่อเหมือนแต่งตัวให้ตุ๊กตาครับผม
ค่ะ
รู้สึกเขินไหมครับกับ
<laughs> ทำไปทุกวัน
เขินกับกระแสไหมครับถูกแซวว่าเป็นโอป้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหมันมีหลายกระแสมาอยู่แล้วครับอ่ะเลือกแค่นี้ไม่มีปัญหาครับสบายมากครับ
ชิวๆเออ เออพี่ปู
อ่ะดูแลตัวเองดีก็ดูแลเขาด้วยใช่ไหมพี่ปู
คุณนุกเป็นยังไงบ้าง
ระยะนี้ใช่ครับระยะนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่ามีหลายเรื่องราวนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราออกไปข้างนอกทีกลับมาทีมันก็ต้องแบบตรวจเช็คสภาพเรื่องเสื้อผงเสื้อผ้าถ้ามันติดอะไรมานิดนึงตอนนี้เขาภูมิตกอยู่มันก็
อืม
อย่างอย่างอย่างก่อนหน้านี้มีวิธีการรักษาอะไรอย่างไงบ้างครับ
มีผล
ของนุกใช่ไหมคะก็คือจริงๆตลอดเวลาที่ที่นุกรักษาอยู่เนี่ยนะคะนุกก็มีผ่าตัดแล้วแล้วก็คีโมมาสามรอบแล้วก็ยังคงต้องไปโรงพยาบาลอยู่เกือบทุกอาทิตย์ค่ะแต่ว่าช่วง
ใช่ค่ะ
week นี้จะเป็น week holiday ได้พักสอง week ก็เลยแบบ relax ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าก่อนหน้าที่ให้คีโมพี่หนุเครียดมากด้วย
จริงๆตอนรู้ผลนะเครียดค่ะแต่ว่าหลังจากที่เรารู้ผลแล้วแล้วเรารักษาเนี่ยมันไม่มีเวลาเครียดละมันคือช่วงเวลารักษาจริงๆนุกจะบอกว่าพอนุกได้เป็นผู้ป่วยมะเร็งแล้วอะค่ะนุกรู้สึกว่าการเป็นมะเร็งมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนเหมือนที่เราเคยมองจริงการแพทย์เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นมากนุกไม่มีผลข้างเคียงเลยนุกยังออกมาใช้ชีวิตได้ปกตินุกก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราก็อยากเป็นเหมือนแบบเจนใหม่อะค่ะให้คนให้คนหายกลัวในในเรื่องตรงนี้แล้วก็อยากให้คนมองคนที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งแบบบางทีการมองเขาด้วยความรู้สึกแบบว่าเป็นห่วงได้แต่ว่าบางทีบางทีถ้าเกิดว่าเราห่วงเขามากอะมันจะกลายเป็นทำให้คนป่วยอะค่ะรู้สึกจิตตกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนตอนที่ให้คีโมพี่นุกกังวลเรื่องของผมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้ตัดผมสั้นรอแล้วค่ะนี่หยิบหยิบมานิดนึงก็จะมีผมติดอยู่อยู่บ้างนิดหน่อยเริ่มร่วงแล้วค่ะเริ่มร่วงแล้ว
แสดงว่านุกกำลังใจค่อนข้างดีมากในการที่จะต่อ สู้กับโรคตรงนี้
ใช่
อืม
ใช่คนรอบตัวด้วยอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เครียดเราก็เลยไม่เครียดไปด้วย
เอออย่างความเป็นผู้หญิงเนาะมันจะแบบว่ามีหลายอย่างเรื่องผมเรื่องอะไรหน้าอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราเสริมความมั่นใจยังไง
ค่ะ จริงๆมันมีวิธีการรับมือเยอะมาก อย่างเรื่องหน้าอกตอนนี้สมมุติว่าใครที่เป็นมะเร็งเต้านมมันสามารถที่จะเอ่อผ่าตัดออกไปแล้วมีซิลิโคนเข้ามาทดแทนได้มันซึ่งมันเป็นการรักษาทางการแพทย์ที่มันมีอยู่อยู่แล้วนะคะเป็นมาตรฐานหรือผมร่วงเนี่ยจริงๆเตรียมวิกเอาไว้เกินเจ็ดทรงแล้ว <laughs> เจ็ดวันเจ็ดทรงแล้วก็เตรียม
เจ็ดวันเจ็ดซอง
reference การแบบหัวโล้นใส่ฝอไว้แล้วเออรับมือเอาไว้แล้วค่ะ
เออ เออ
คือตอนนี้เราไม่ได้มีอะไรกังวลใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีกังวลแค่ว่าแบบเราก็แค่ขอให้มันอย่าอย่ามีอะไรที่มันแทรกซ้อนขึ้นมาในช่วงที่เรารักษาแค่นั้นเองค่ะ
คุณหมอได้บอกไหมครับว่าคีโมทั้งหมดกี่ครั้งประมาณ
พี่ปูเคย
ทั้งหมดเอ่อทั้งหมดหกไซเอ่อหก cycle จะทั้งหมดสิบแปดครั้งในหกเดือนคือสาม สามครั้งเท่ากับหนึ่งเข็มตอนนี้เราก็ผ่านไปสามครั้งแล้ว
อย่างตอนนี้มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะก็เขาบอกว่าจะทานไม่ได้นี่ก็ทานได้เยอะมาก <laughs> คือ
พี่ปู
กำเออพี่ปูให้กำลังใจยังไงบ้าง
พี่ปูเห็นนุกเห็นนุกใจสู้ขนาดนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
อ่า คือเอาสภาพจิตใจนะครับเป็นหลักของเขานะเพราะว่าสภาพร่างกายเราเราไม่รู้หรอกว่า
เป็นยังไง
เขาเป็นอะไรบ้างในวันวันหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะสามารถรู้ได้ด้วยสีหน้าว่าวันนี้มีการวิตกเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าเท่านั้นเองแล้วก็ดูตามตามเหตุการณ์นะครับตามสภาพว่าแต่ละวัน เราต้องรับรองรองรับในเรื่องไหนอะไรเงี้ยบางวันก็อาจจะมี อาเจียนบ้างมีไมเกรนขึ้นบ้างมีอะไรเงี้ยครับก็
เป็น
คอยยกขยะเอาขยะไปทิ้งอะไรเงี้ยครับ
เออ
เป็นห่วงมากไหมเป็นห่วงแบบประมาณไหนบ้างไหมคะ
จะเป็นห่วงก็คงเป็นห่วงในเรื่องของอ่าว่า กับตัวยาเนี้ยมันจะถูกกับกับกับตัวตัวเซลล์เขาไหม ถ้าถ้าเราครบไปประมาณสักหกเดือนแล้วอะไรเงี้ยครับเรามาเช็คดูแล้วมันตัวยามันไม่ถูกกันอันนี้ก็น่าน่าเป็นห่วงก็ต้องมาเริ่มใหม่อีก
อืม
อันนี้ก็ใช้เวลายาวเข้าไปอีกนะฮะแต่เนี้ยมันก็ทรมานร่างกายอะครับตรงนี้
อืมอืม
ในส่วนการทางแพทย์หาทีมผู้ช่วยแบบเชี่ยวชาญด้านนี้เลยเหรอครับ
มากกว่า
การรักษา
อันนี้นุกเขาจะมีอาจารย์หมอที่สนิทกันอยู่แล้วแล้วก็ก็จะคุ้นเคยกับทีมของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะแนะนำในสิ่งที่แม้กระทั่งอาหารเสริมนะเขาก็จะแนะนำอาหารเสริมที่ที่คนปกติ กินอาหารอ่าโภชนาการดีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ไม่ได้คุณค่าเท่ากับทานอาหารเสริมอันนี้นุกเขาก็จะกินสม่ำเสมอนะครับ
อืม นุกอันนี้ต้องอีกมากน้อยแค่ไหนกว่าจะแบบว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อย็
ก จริงๆเรื่องตรงนี้จริงๆบอกคุณหมอบอกว่าบอกไม่ได้เพราะว่าเราต้องดูตามแบบตาม
สภาพร่างกาย
ตามแบบ step ทีละ step เลยค่ะพอเราคีโมปุ๊บเราก็ต้องเข้าไปสแกนร่างกายอีกทีนึงว่าตัวเชื้อมะเร็งเนี่ยมันยังอยู่ในร่างกายเราอีกมากน้อยแค่ไหนเราก็รักษาไปเรื่อยๆ step by step
อืม
ก็โฟกัสแค่ปัจจุบันนุก็จะไม่มองไปไกลมากเพราะนุรู้สึกว่าพอมองไกลปุ๊บแล้วเราเขาบอกกันว่ามะเร็งไม่เท่ามโน
เออ
จริงๆมันคือด้วยด้วยความคิดเราเนี่ยมันจะทำให้เรายิ่งทรุดหนักหนูก็เลยแบบโฟกัสแค่วันนี้ก็พออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เรารู้ไหมว่าแบบโหคนที่อยู่ข้างเรามันแบบ
สำคัญเนาะกับเรา
สำคัญแค่ไหน
รู้สึกมากนุกจะบอกว่า คือไม่ใช่แค่คนรอบตัว อย่างนุกเนี้ยนุกเล่นโซเชียลทุกวันใช่ไหมคะ นุกรู้สึกว่ากำลังใจแค่คำว่าสู้ๆนะ มันสั้นนะคะ แต่มันมันมีค่ามากสำหรับเวลาที่เราที่เราแบบถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย วันหนึ่งเนาะเราเออเราเป็นผู้ป่วย เรารู้สึกว่าแค่คำเล็กๆจากคนรอบตัวมันมีค่าแบบมากจริงๆทำให้เราเข้มแข็งได้แบบนี้
ครับ
สู้ๆนะคะ
ค่ะ
พี่ปูพี่ปูอีกนิดนึงพี่ปู
ครับ
เรามีเอ่อเพลงออกมาเยอะมากเลยค่ะช่วงที่ผ่านมา
ครับเหรอ
แรงบันดาลใจมันยังไงบ้าง
ช่วง ช่วงเวลานี้ work from home นะครับ
เออ
แต่งเพลงแล้วก็ทำอะไรที่อยู่ที่บ้านได้ โดยที่ไม่ ไม่มีออกกองโจรไปถ่ายที่ไหนนะครับ
อืม
ก็ทำที่บ้านหมดครับทุกอย่าง
ครับ
แล้วตอนนี้ก็พอทำที่บ้านคิดเองอยู่ที่บ้าน มันก็เลยออกมาเป็นเพลงแบบ แบบนี้
ค่อนข้างถูกใจ
<laughs> ครับ
คนรุ่นใหม่
ใช่ ๆ ๆ ก็คือมันอาจจะเป็น ส โดยสภาวะแวดล้อมหรือว่าในเรื่องราวอะครับ
เออ
ในเพลง มันอาจจะเป็นสิ่งที่นั่นแหละทุกคนเจอ
เออ
ก็เหมือนกันนะครับ ทุกสาขาอาชีพตอนนี้อยู่บ้านเหมือน เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวในแต่ละวันเรื่องเดียวกัน
เออ
ยังปล่อยเพลงออกมาไม่ได้มีคนโทรหาใช่ไหมฮะ
เออ ไม่ ไม่มีเมื่อกี้ก็ขึ้น
มีแบบมีมี
ขนลุกไหมครับมีขนลุกบ้างไหมครับ
ไปคุย ไม่มี ไม่มีครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นไปคุยกับท่านรัฐมนตรีมา ท่าน <laughs> รัฐมนตรีบอกว่า
จะมีจะมีอีกไหมจะมีอีกไหม
มีมีมี
จะจะมีไหม
<laughs> อะไรนะครับ
หรือจะมีอารมณ์เพลงออกมาอีกไหม
เพลงใหม่มาแล้วไงเตรียมแล้ว
เพลงใหม่จะเสร็จแล้วครับ จะเสร็จแล้วครับ
หรอเออ
อีกอาทิตย์เดียวก็น่าจะมีเพลงใหม่แล้ว แต่ทีนี้รอแป๊บหนึ่งให้เพลงนี้เขาโอเคกับทำงานไปก่อน <laughs> ครับ
ก็ก็คือจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าโควิดจะหมด
ใช่ครับ เพราะว่าจริง ๆ เรา เราทำมาเนี่ย เราไม่ได้เน้นนะ เราทำแบบสนุก ๆ มันขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้ เพราะฉะนั้น
เออ
มีแต่คนรอบอกว่าใช่มีคนรอ
คาดหวังคนคาดหวัง
แล้วเรื่องเนื้อหามันก็น่าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับปัจจุบัน เกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะครับ อ่า เอ่อ วิถีโควิดอะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันจะหนีกันไม่ค่อยได้เยอะ เราก็เลยเหมือนมันเริ่มเรียนเขียนเพลงใหม่หมดเลย ก็สนุกดีครับ เหมือนเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ นะครับ ในวิธีใหม่ ๆ ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่ปูขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ